ใช้เงินอู้ฟู่เช่ารถวันละ 7000 เปิดขุมทรัพย์ฟลุค เกริกพล ให้ลูกหลักหมื่นต่อเดือน เป็นเศรษฐีระดับประเทศเคียงคู่ภรรยา พระเอกสุดหล่อแห่งยุค 90 คนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง ทั้งกระแสความนิยม ยอดเรตติ้งละคร พ่วงด้วยรางวัลการันตี ต้องยกให้ดาราหนุ่มคนนี้เลย ฟลุค เกริกพล ที่นับตั้งแต่เข้าวงการมาจนถึงทุกวันนี้ เขายังคงความหล่อเอาไว้ไม่เปลี่ยน แม้จะห่างหายจากงานละครไป แต่ทางด้านข่าวบันเทิง ชื่อของเขาก็ยังเป็นที่น่าสนใจอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความรัก ครอบครัว ธุรกิจต่างๆ จากบทบาทนักแสดง เขาได้พัฒนาตัวเองไปสู่การเป็นเจ้าของรายการ หนีเที่ยวกันของตัวเอง ปัจจุบันฟลุค เกริกพลมาทำรายการร่วมกับนาตาลี บนช่อง YouTube ที่ชื่อว่า ฟลุกลี หากใครสนใจก็ไปติดตามกันได้นอกจากชีวิตในวงการบันเทิงแล้ว หนุ่มฟลุกยังเป็นคนที่สนใจด้านการลงทุนมาตั้งแต่อายุ 19 ปี เมื่อมีรายได้จากการแสดงก้อนโตเข้ามาตั้งแต่วัยรุ่น ช่วงแรกๆ คุณพ่อของเขาก็เข้ามาช่วยบริหารจัดการเรื่องการเงิน โดยเปิดพอร์ตนำเงินไปลงทุนในหุ้น แต่เมื่อโตขึ้น หนุ่มฟลุกก็ได้เรียนรู้การบริหารความเสี่ยง เริ่มลงทุนในสิ่งที่ตัวเองถนัดและชอบ ทั้งในตลาดหุ้น คอนโดมิเนียม บ้าน รวมทั้งซื้อของที่มีมูลค่าเพิ่ม เช่นนาฬิกา ไวน์ เลือกลงทุนในหลายๆสินทรัพย์ ซึ่งในช่วงหลังเขาเฟดตัวจากงานละคร มาผันตัวไปทำธุรกิจมากขึ้น หลังจากปรับบทบาทจากนักแสดง พิธีกร มาสู่วงการธุรกิจ ฟลุค เกริกพลก็ก้าวขึ้นมานั่งแท่น MD บริษัท Fab Creation Production House ผู้ผลิตรายการหนีเที่ยวกัน ทางช่อง Workpoint และยังเป็นผู้บริหารธุรกิจผลิตภัณฑ์อาหารเสริม CEO Bib Thailand ต่อเนื่องมาหลายปีแล้ว รวมถึงเป็นกูรูในด้านการบริหารจัดการเงิน Money Coach วิทยากร นอกจากนี้ยังเป็นยูทูบเบอร์ทำรายการท่องเที่ยวและไลฟ์สไตล์ คอยอัปเดตให้แฟนๆ และกลับมารับงานละครบ้าง พอให้หายคิดถึงอีกด้วย ฟลุกได้บอกว่าจริงๆแล้วผมว่าเป็นชีวิตส่วนตัวของเรา และผมรู้สึกว่าผมทำอะไรที่ตัวเองมีความสุข ผมไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ คือคนเราทุกคนจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะมีชีวิตอยู่ไปจนถึงเมื่อไหร่ ดังนั้นทำในสิ่งที่เรามีความสุข และไม่รบกวนคนอื่นๆ หลายๆคนอาจจะคิดไม่เหมือนกัน อาจจะคิดว่าทำไมใช้เงินเยอะ ก็เราหาได้ เราก็ตอบแทนตัวเองระดับหนึ่ง แต่ผมย้ำ ผมใช้น้อย เพียงแต่ว่าผมใช้เป็น ในช่วงที่ครอบครัวของฟลุค เกริกพลนั้นไปอยู่อเมริกา ฟลุกเล่าว่าไปอยู่ 5 เดือน จ่ายไป 5-6 ล้านบาทคืออะไร ฟลุคตอบว่าตอนไปอยู่อเมริกา เราตั้งใจจะไปอยู่แค่เดือนครึ่งก่อน พอติดโควิดปุ๊บ ก็ทำให้ไปหาคุณยายไม่ทัน อย่างแรกเราต้องเลื่อนไฟล์ก่อน เลื่อนปั๊บมาก็ข้ามไปหลังปีใหม่พอสมควร ไม่งั้นมันก็ไม่คุ้มที่เราจะเลื่อน ก็เลื่อนไปเกือบเดือน พอเลื่อนไปทีแรกเราก็ตั้งใจว่าเราเช่ารถอย่างเดียว อยู่ที่วันละ100ต้นๆ แต่ว่าค่าประกันของรถมันจะมีเราไม่ได้คิดว่าจะทำประกันรายปี เพราะเราคิดว่าอยู่หลักเดือน มันไม่คุ้ม เราก็เลยทำรายวันกับบริษัทรถ มันคิดอยู่ที่ 40% ของราคารถ ผมเลยโดนค่ารถเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 200 ต่อวัน อยู่มา 5 เดือนกว่า ค่ารถอย่างเดียววันละ 7,000 ฟลุคตอบว่าถ้าเราไม่เช่ารถ เดินทางไปแค่ลงเขาเพื่อกินข้าว ซื้อกลับมาประมาณจะ 100 เหรียญแล้ว คือถ้าเรารู้ว่าอยู่ 5 เดือน เราจะซื้อรถอย่างแน่นอน